พระกุบางขุนพรหม พิมพ์ปางไสยาสน์ กุเจดีย์ใหญ่ เป็นองค์ปางไสยาสน์องค์หนึ่ง ที่สวยสดงดงาม พอสมควร ตีใส่ว่าเป็น พระสมเด็จบางขุนพรหม พิมพ์ปางไสยาสน์ กุพระเจดีย์ใหญ่ ประมาณนั้น ก็สวยงามพอสมควร พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานัง สังฆังอาราธนานังพุทธังปสิทธิเมธัมมังปสิทธิเมสังฆังปสิทธิเม ขอพุทธบารมีพระพิมพ์ปางไสยาสน์ น่าจะตีใส่เป็นสมเด็จ บางขุนพรหม กุเจดีย์ใหญ่ พิมพ์ปางไสยาสน์ ก็สวยสดงดงามนะครับชมไปพร้อมๆกันครับ พิมพ์ปางไสยาสน์นี้ก็ถือว่าเป็นพระ ที่หายากพิมพ์หนึ่ง สำหรับ เป็นพระของบางขุนพรหม นี่คาดว่าจะเป็นพิมพ์ของปางไสยาสน์กุเจดีย์ใหญ่อะไรประมาณนั้น ก็สวยงาม ก็ชมไปพร้อมๆกันหากถูกใจอย่าลืมนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเรา จะได้หา พระเครื่องต่างๆหรือเรื่องราวนานาสาระมาให้ท่านผู้ชม ชมพอ เป็นกระแส ให้จิตใจดีเบิกบานร่าเริงไปตามๆกัน หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัย ทุกท่านนะครับ ครับอย่าลืมครับ กด ซับสไครบ์ กดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ครับ มีความสุขกันทุกๆท่านนะครับ นี่ก็เป็นด้านหลังนะครับ ด้านหลังขององค์พระ ก็มีคราบ เก่าๆ ประมาณนั้นครับ ก็เป็นพุทธศิลป์ที่สวยสดงดงามองค์หนึ่งแหละครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบ เรื่องพระเครื่อง ครับสำหรับการชมพระเครื่องก็ ชมแค่ชอบนะครับ ก็เป็นรูปของ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปางไสยาสน์หรือปางปรินิพพานนะครับ ครับเราก็ไม่สามารถการันตีได้นะครับ ว่าจริงเท็จประการใด ครับสำหรับด้านหน้านี้ก็จะมีคราบนะครับ คราบลงทองลงรัก แล้วส่วนที่สึกออกไปก็จะเป็นสีขาวนะครับ สีขาว ก็สวยสดงดงามถ้าส่องกล้องดู ครับเราไลฟ์ ถ่าย ภาพให้ดูคือผ่านกรอบนะครับ ก็ ไม่สามารถที่จะแกะแกะกรอบกรอบออกให้ดูนะครับ เพราะว่ากลัวพระ สึกเสียหาย ก็เลย ถ่ายทำผ่าน กรอบที่มีพลาสติกผ่านนะครับ ก็อาจจะชัดหรือไม่ชัดพอสมควรก็ขออภัยครับ ครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องนะครับ นี่คือปางไสยาสน์ นะครับ เป็นปางหนึ่งที่หายาก ตีใส่สมเด็จบางขุนพรหมครับ กุเจดีย์ใหญ่แหละครับครับ นี่ก็จะเป็นคราบคราบกุนะครับ แล้วก็มีคราบลงรักทองเก่าด้วย ก็สวยงามพอสมควรครับ ครับขอให้ทุกท่านสมจิตสมใจสมปรารถนามีความสุขทุกๆท่านที่เข้ามาชมด้วยกันครับ ครับสวัสดี